อิงถ่ายไหม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ
อ่า
ผมจะมาประกาศ เรื่อง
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 ทำซีรีส์ Minecraft รับใช้ลุงให้โคตรดี
ขอบคุณครับ
นี่ก็คือ คนที่อยู่ข้างๆผม คนที่อยู่ข้างๆผม ผม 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 นั่นก็คือ
ลุง
เป็นไม่ใช่ลุง
<laughs>
ลุงอยู่ข้างล่าง
ไหนครับอ๋ออยู่ครับลุงพี่ครับ
ใช่ครับลุงพีเป็นลุงนะฮะ คนนี้จะเป็นผู้แสดงเลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นผู้แสดง ส่วนผมก็จะเป็นตากล้องนะฮะ
สวัสดีครับ
ตากล้องซุ่มดู
เดี๋ยว
นะครับ แล้วจะพักเกิดจะไปรับชม
โปรดติดตามตอนต่อ
ไม่นะวันนี้เลยครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้เลย วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง
จะไปไหนกันอยู่
นะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟเพื่อนผมนะฮะ แล้วผมก็จะทำการมาไรเดอร์คิงมันนะ
เฮ้ยไปแป๊บ
นี่ครับเราจะมาพาทัวร์ map ก่อนนะ ไปกุ๊กพาทัวร์ map หน่อย เจ้าของอะ เอาเลย
อะไร
มาแล้ว นี่ก็คือเป็นบ้านนะ นี่นะ
นี่คือบ้านครับ
ต้นไม้แม่งรุงรังมากเลยนะ
ครับเดี๋ยวบีบขึ้นไปอยู่ข้างบนให้นะครับ
เนี่ยเราก็จะมีประตูนะ เปิดเลย มีแป้นเหยียบ เหยียบปุ๊บ
ปิดประตูแล้วครับ แล้วก็เปิดนะครับ
เนี่ย แล้วอันนี้ก็เปิดนะ
ตอนนี้เป็นที่ปรุงยาครับในนี้ครับ อันนี้เป็นที่ปรุงยานะครับ
เนี่ยแล้วก็ปิดนะ
นี่เป็นที่ปรุงยานะครับ
แล้วมีที่ปรุงยา แล้วก็มีแนะนำคุณลุงพีสักหน่อยนะ สวัสดีครับคุณลุงพี
นี่ครับ พี่ครับ
นี่ฮะลุงพีครับสบายเลยฮะ
คุณพี่ครับ
ไม่สบายเลย
ทำไมปิดประตูทำไมเปิดประตูไม่ปิดครับ
ปิดแล้วครับ ปิดไปแล้วครับ
ครับ
เอานะ นี่ห้องปรุงยานะ
มุมยาครับ
ว่ามันรกมาก ผมทุบไปสักหน่อยดีกว่า
โอเคไม่ธรรมดาครับ
นี่แหละ เครื่องปรุงยา
เดี๋ยววางเครื่องค้าไปตรงโต๊ะเดี๋ยววางเครื่องค้าไปตรงนี้
นะ
แล้วก็
นี่ฮะ แล้วนี่ก็เป็นที่ดูวิวนะ ที่ทุบกระจกใครทุบก็ไม่รู้นะ อยากจะเติมให้นะ
โอ้ย มากระโดด
ไม่รู้เนี่ย เข้ามาก็เห็นมันทุบแล้วเนี่ย
เขาเป็นคนที่เป็นที่แหละสารแต่จะพูดไม่เป็นครับ
อืมนะฮะ โอเค
อย่าเพิ่งแดก
แล้วไปดูพรุ่งนี้กันเลย
ขอด้วย เดี๋ยวพี่ไปดูพวกบนให้นะครับ
อุ๊ยเอ้ยค้างติด ช่วยด้วย
ติดครับติดนะครับ นี่ครับนี่คือข้างบน
นี่นะครับ มันก็จะเป็นบ้านอันแสนสวยที่มีน้ำล้อมรอบนะ ผู้สร้างแมป เอ้ย ผู้สร้างแมปแนะนำด้วยครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนี้นะครับชื่อว่า K U K J B R
เค ยู เค ครับ หันหน้ามานี่สิครับ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า
หันหน้ามานี่สิครับ
ไหนนะครับ
อยู่นี่ครับ
คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหนครับ
ไม่หันมานะครับ เดี๋ยวจะไปต่อในไอ้ด่านนั้นนะ ถ้าเกิดเราพักไว้ก่อน เดี๋ยวไปเจอไอ้ด่านนั้น สร้างบ้านให้ดี หาอะไรให้เจอ ไม่งั้นเจอ
ขอเขาใส่แก
เออ
ครับที่ผมสร้างน้ำไว้ก็คือ
เออแล้วผมเพิ่งคิดมาได้เมื่อกี้จะเปิดซีรีส์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ จะเปิดซีรีส์อีกอันหนึ่งนะ ซีรีส์รับใช้เทพเจ้านะครับ
ครับ ซีเออซีรีส์ซีรีส์หนึ่งเดี๋ยวเข้าไว้ไปทำวันเสาร์
ใช่ เออไปแล้วครับ
เออโรงพยาโรงพยาบาลไหน